นะฮะครับสวัสดีผู้ชมอยู่กับผมในเกม คือผมโหลด วันนี้จะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะ ผมห่างหายไปได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือทำไมถามว่าทำไมผมไม่อัปเดตหรอครับ อัปเดตทำไมอัปเดตไม่ได้ในซี3เดี๋ยวผมไป หาโอกาสไปอัปเดตก็แล้วกัน นะครับ 0.15.1 นะ
นี่บัวของไอ้บัวไปเจ๊หมู
เดี๋ยวถ้าผ่าน1,500
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นอะไรเนี่ยไอ้ ไม่ ตรงใจไป
ฉันนำไปไหนก็ต้องขออภัยเนี่ย ห่างหายกันไม่นานกันไม่นานกันไม่นาน ต้องขอเดี๋ยวนะแล้วฉันจะตัดอันนี้ทำไม โอเค แป๊บนึงนะ ผมชอบไม้โอ๊กมากกว่าผมว่าไม้โอ๊กสวยอะนะแล้วแต่ความคิดของคนไม่เหมือนกันนะเอา อีก มันจะมาเล่นพิโซดแรกเลย ก็ความเปิดมอนสุดขีด เข้ามาก็ลืม อ๋อ อุ้ยแหลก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  ได้ปรับเฟรนอะไรไหมเนี่ย ต้องตามหา sugar cane นะ อยากได้ sugar cane ไปปลูกหน้าบ้านนะ อะไรวะ เฮ้ย sugar cane Sugar cane แล้วเราจะตกใจไปทำไมเนี่ย เจอ sugar cane แล้วดีใจเลยฮะ รออะไรครับไปเอา สิ่งดังขอไปด้วยไอพ่อว่าพ่อเวน กับว่าเลยครับ นั่นไงนั่นไง บ้านยังไม่มีห้องเก็บ ก็สงบลงไปนะฮะต่อคอยให้ตะกี้ ด้วย แล้วเราจะหาที่อยู่ได้อย่างไร หาอย่างไร คือเดี๋ยวนี้นะทางยูทูบจะพูดลือ เอา ภาษาในพูด มันในตำนานบางระจันเป็นอิชิตันมา อะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราหาอาหารอยู่นะยังไม่ โอ้ยหิวข้าวไม่ได้หิวในนี้หิวในชีวิตจริง โอ้ มึงจะไปไหน แต่ว่า แล้ว channel ใหม่ ท่านผู้ชมไม่ค่อยไปกด subscribe channel ใหม่ผมเลยเป็นช่องรีวิว toy นะรีวิวของเล่นอะไรพวกนี้นะ เอา ไม่ใช่ช่องแคสเกมนะ อยากให้ผมกลับมาในนี้ก็ต้องกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและกดไลค์และกดแชร์และบอกข่าวสารว่าคอมเมนต์มาทุกคลิปเลย โอเคฮะ เดี๋ยวเรา ออกไปก่อนฮะ โอเคยังเหลือไม้อยู่ตรงนี้ฮะก้อนหนึ่ง โอ้ย บอกเลยนะเอาคลิปเล่น episode ถ้ามันสั้นก็ใส่ intro นะ ถ้ามันยาวก็ เกิดจากความไม่ใส่เลยนะ คือผมต้องหาโคนะจังหวะนี้ เจอโคแล้วไม่ต้องหาแล้ว เจอโคแล้วครับไม่ต้องหาแล้ว คลิปนี้ให้ยาวไปเลย กลัว จนกว่าจะเบื่อนะฮะ เหมือนกับพ่อผมอวดเป็นพระเอกไงไม่รู้ ก็ว่า คือเดี๋ยว ขยายผมทำ สอนวิธีการทำไม้ติมนะ ไม้ติมอะไรนะ ไม้ติม วิธี ดอกไม้ติมให้บางๆอ่ะเดี๋ยวจะสอนนะแต่มัน จะเห็นแน่ ก็คล้ายๆบางคนมาถือกล้องแล้ว ให้มันเห็นหน้าผมชัดๆเลย อ๋อรู้แล้วตั้งกล้อง แต่มันจะเกรียนหน่อยนะฮะ วิธีนั้นได้มาจากเพื่อนที่โรงเรียนนะฮะ ซึ่งเขาไม่ได้ cast เกมเขาเป็นผู้หญิง พลอยอะชื่อว่าพลอยอะ พลอยไม่ใช่บูฟานะ เราได้กีกาสปาร์กว่าซึ่งผมเพื่อนผมชื่อสตาร์นะอยากได้ วิกตอรี่เลนเซอร์ มาถึงอะต่อแป๊บ บอส กลับมากันต่อ ครับ นะฮะโอเค นะฮะ โอเคฮะ กลับมากันต่อ มันจะเจออะไรนักหนาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมืดแล้วเนี่ย ว้ายเมื่อไรจะขึ้นได้เนี่ยโอ้ ทำไมเราไม่หาทางอ่ะ โอ้จริงไป ขึ้นเขาอะเจอโคอีกโอ้โหเอานี่นะมืด นึกว่ามืดซะอีก โอเคอะขึ้นไป คลิปนี้จะไม่มีคำหยาบฮะ ทุกคลิปละต่อไปเนี่ย เพราะถ้ามีคำหยาบนะฮะ มันจะอะไรฮะ จะส่งผลไม่ดีเลยฮะจะตกนรกนะ ควรเวลาพูดคำหยาบตบปากด้วย นะครูผมสอนรู้มา แต่ทั้งที่ผมพูดคำหยาบก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ มันเป็นการผิดศีลข้อ4นะ ควรจะไม่ต้องพูดนะ ใครพูดควรตบปาก คนที่พูดเยอะที่สุดในปฏิพี YouTube นั่นก็คือ เววาวิคู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปอย่างนี้สุดครับ